เมื่อเอ่ยถึงร้านอาหาร Fine Dining ทุกคนมักจะนึกถึงอาหารฝรั่งเศสและบรรยากาศสุดหรูค่ะ แต่วันนี้เราจะพาทุกท่านก้าวไปสู่ความอัศจรรย์ของรสชาติอาหารไทย ที่จะเปลี่ยนความคิดของคุณที่มีต่ออาหารไทยไปอย่างสิ้นเชิง กับ Royal Osha ร้านอาหารไทย Fine Dining ที่ได้รับการแนะนำจากมิชลินไกด์ปี สองพันสิบเก้า และ สองพันยี่สิบ โดยเชฟดีกรีมิชลินหนึ่งดาว ชื่อดังของไทยเชฟวิชิตมุกุระ รังสรรค์เมนูสุดหรูที่ได้แรงบันดาลใจจากประสบการณ์ทำงาน ที่ได้เดินทางไปรอบโลกกว่า สี่สิบ ปี มาไว้ที่ร้าน Royal Osha แห่งนี้ค่ะ
เราวันนี้เราเปิดตัวตัว Chef's Table ซึ่งเป็น phase ใหม่ของทางร้านอาหารเรา ความพิเศษของ Chef's Table ตรงนี้เรามีเชฟวิชิตที่เป็นเชฟมือหนึ่งของเราเลย เป็นเชฟวิชิตมุกุระที่จะมาช่วยรังสรรค์อาหาร วัตถุดิบเนี่ย ทางเชฟ เชฟพุทธและเชฟวิชิตเนี่ยสรรหามาทั่วโลกเลยก็ว่าได้ สิ่งที่ดีที่สุดใน season ที่ดีที่สุดค่ะ อันนี้คือเป็นจุดเด่นของ Chef's Table ใหม่ของเราค่ะ
อาหารของเราจริงๆแล้วแตกต่างค่ะ ก็รสชาติความเป็นไทยดั้งเดิม แล้วก็มีเอกลักษณ์ของความเป็นไทยอยู่ แต่ความ Presentation ก็จะแตกต่าง แล้วก็มีความ unique แล้วก็มี modern ขึ้นค่ะ เหมือนชาวต่างชาติก็จะเป็นไทย fine dining ค่ะ
อยากเชิญชวนทุกคนที่ นึกถึงโอกาสสำคัญ หรือมีแขกพิเศษพิเศษสำคัญ ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองให้นึกถึงทางร้านอาหาร Royal Osha ด้วยค่ะ หรือแม้แต่วันพิเศษพิเศษก็เชิญมาที่ร้านเราได้ค่ะ
Royal Osha ร้านอาหารไทยแห่งแรกที่เป็น Luxury Thai Fine Dining ตั้งใจถ่ายทอดวัฒนธรรม เรื่องราวและวิถีชีวิตการกินอยู่ของคนไทย ผ่านการปรุงรสชาติอาหารที่ถูกถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น ภายใต้แนวคิดความสง่างามของอาหารไทยรสชาติดั้งเดิม หากใครอยากลองลิ้มชิมรสไปกันได้ที่ Royal Osha ซอยร่วมฤดีถนนวิทยุ เปิดทุกวันค่ะ มื้อเที่ยงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาและมื้อเย็นเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาค่ะ